ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวโสภิตสุขสุพรรณ ผู้แทนบัณฑิต ขอพระราชทานพระวโรกาส นำบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้า นางสาวโสภิตสุขสุพรรณ ขอกล่าวคำปฏิญญา ต่อพระพักตร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี และต่อหน้าคณะมหาวิทยาลัย ซึ่งชุมนุมอยู่ณที่นี้ว่า หนึ่ง ข้าพเจ้าจะเทิดทูนและจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สอง ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในพระราโชวาท แห่งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ที่จะดำรงตนอยู่ในธรรมะแห่งอาชีพ และยึดถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน สาม ข้าพเจ้าจะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี มีศีลธรรมและจริยธรรม สี่ ข้าพเจ้าจะเคารพนับถือครูบาอาจารย์ แห่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตลอดไป และจะใช้วิชาความรู้ ซึ่งคณาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทให้ ไปในทางที่ชอบธรรมเท่านั้น ห้า ข้าพเจ้าจะรักษาไว้ซึ่งศักดิ์และสิทธิ์ แห่งปริญญาบัตรโดยเคร่งครัด และจะเทิดทูนเกียรติ แห่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สืบไป ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อีกวาระหนึ่ง ขอแสดงความชื่นชมกับผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ได้รับรางวัลและบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ เมื่อวานนี้ ข้าพเจ้าได้กล่าวแก่บัณฑิตในที่ประชุมว่า บัณฑิตทุกคนในที่นี้ เป็นทรัพยากรบุคคล อันทรงคุณค่าของประเทศ ควรจะได้สร้างสรรค์ความเจริญแก่บ้านเมืองโดยใช้ความวิชาความรู้ที่ได้เล่าเรียนมา และจำเป็นจะต้องมีคุณธรรมอันได้แก่ความซื่อสัตย์สุจริตความซื่อตรงต่อหน้าที่ความรับผิดชอบความรู้จักกตัญญูรู้คุณโดยเน้นการรู้คุณแผ่นดินเกิดคือแผ่นดินไทย และความเสียสละ พร้อมทั้งน้อมนำพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนก ที่ว่าขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตประจำวัน และประกอบกิจการงานต่างๆวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายว่า ในการปฏิบัติงานนั้น หากจะใช้ความรู้ทางวิชาการในสาขาที่บัณฑิตได้ศึกษามาแต่เพียงอย่างเดียวอาจจะยังไม่เพียงพอ เพราะการทำงานทุกอย่างถ้าจะให้ดีสมบูรณ์แล้วต้องอาศัยความรู้หลายๆด้านประกอบกัน อีกทั้งวิทยาการต่างๆเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันนี้ ก็ก้าวหน้าและเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จึงสมควรอย่างยิ่งที่แต่ละคนจะได้ขวนขวายศึกษาหาความรู้และประสบการณ์เพิ่มเติม และติดตามข้อมูลข่าวสารให้ทันโลกทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอ จะได้นำความรู้ความก้าวหน้าทั้งหลาย นั้นมาปรับใช้ตลอดจนนำมาเป็นพื้นฐานในการคิดพิจารณาและวินิจฉัยตัดสินเรื่องต่างๆเพื่อให้ทำงานได้สำเร็จ มีผลอย่างมีประสิทธิภาพสมประสงค์ ในพระบรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้บัณฑิตใหม่ทุกคน ประสบความสุขและความสำเร็จทุกประการ ทั้งขอให้ทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนี้ มีความผาสุกสวัสดีจงทั่วกัน